นะครับ ตอนนี้เราจะมารีวิวนะครับ รูปจากที่ตอนนี้ผมปริ้นออกมาก็คือรูปผมเองนะครับ กับปรินเตอร์ตัวนี้ครับ Canon Selphy CP หนึ่งพันห้าร้อย รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมารีวิวแบบสั้นๆ โดยที่วันนี้เราจะไม่เห็นหน้ากันนะครับ อ่ะ พร้อมแล้วมาดูกัน สำหรับ Canon นะครับ ในตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นนั่นก็คือ เราสามารถที่จะดูจาก display นะครับ เราสามารถที่จะที่จะเลือกปริ้นได้นะครับ ระหว่างในแฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็ตัวของ Memory Card รวมถึง Bluetooth อ่ะ Bluetooth หรือว่า Wi-Fi นะครับ สามารถที่จะเลือกได้ มันก็จะมี option นะครับ ว่าเอ้ยจะปริ้นเป็นแบบ Photo Mark เป็นแบบสองภาพ เป็นแบบ Index หรืออะไรพวกนี้สามารถที่จะเลือกได้ มี reprint ด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ยังมีตัวของตัว Shuffling นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะปริ้นภาพหลาย ๆ ภาพได้ โดยที่เราสามารถเสียบตัวของ อ่ารูปภาพต่างๆเข้าไปผ่านตัวของ อ่าความจำนะครับ นอกจากนี้นะครับ มันสามารถที่จะปริ้นตัวของรูปที่เป็น ไอ ดี นะครับ ก็คือรูปพวก ภาพถ่ายที่จำเป็นจะต้องปริ้นนะครับราชการอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่า Wi-Fi รวมถึง Setup ซึ่ง Setup เนี้ยครับมันก็จะมีในเรื่องของตัว Print Setting ที่สามารถจะดูว่าเอ้ยกระดาษเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ค่าสีต่างๆเนี่ยสามารถที่จะกำหนดเพิ่มได้ทั้งหมดเลย ความ smooth ของ skin แบบถ้าสมมุติว่า smooth ไม่พอจากภาพนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกำหนดให้มัน smooth ได้อีก สามารถที่จะกำหนดเรื่องของดวงตาอะไรต่างๆ ได้เช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็ตัวของเดทนะครับ วันที่สามารถตั้งได้ นอกจากนี้นะครับก็จะมีตัวของนี่ครับ เราสามารถที่จะดูซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็สามารถดูวันที่เลือกภาษาแล้วก็มีตัวของระบบเปิดปิดนะครับ ภาษาก็คือจะมีให้เลือกแบบนี้ แน่นอนมันมีภาษาไทยด้วยนะครับ เพราะเป็นภาษาไทยสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็จะทำให้ในเรื่องของการตั้งค่าอะไรต่างๆนั้นนะมันจะมีความเข้าใจมากขึ้น แต่โปรแกรมที่จะ sync มันมีชื่อว่าอ่า Canon Selphy Photo Layout นะครับ หลังจากที่เราแนะนำตัวของหน้าจอกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูเกี่ยวกับตัวของตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ตัวเครื่องนั้นก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้ครับ อ่า ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีตัว tray นะครับ ตัวกล้องอาจจะมีปัญหาเรื่องโฟกัสนิดหน่อยนะครับ นี่จะมีตัว tray นะครับ ถ้าไม่ใส่มันก็จะปริ้นไม่ได้นะครับ อ่ะ อันที่สองต่อมาตรงนี้นะครับ ก็จะมีช่องเล็กๆอยู่อันหนึ่งนะครับ เล็กๆเล็กๆจิ๋วๆเลยนั่นก็คือเป็นช่องใส่ SD card นะครับ มันสามารถที่จะใส่ได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ เช่นอย่างไร นี่นะครับไม่ดู อันนี้คือการ์ด เอส ดี ที่ผมใช้ประจำนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอาใส่อย่างนี้ เราก็เสียบเข้าไป จากนั้นเนี่ยพอเสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะบอกว่าทำงานอยู่จะมาเร่งชั้นอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะดูว่าเอ้ยจะปริ้นอย่างไรก็ด้วยภาพภาพต่างๆอะไรเงี้ยสามารถที่จะเลือกปริ้นได้เช่นเลือกอันนี้นะครับ อ่าแล้วเราก็บอกว่าเอ้ยจะดูตัวอย่างไหมใส่วันที่อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะดูได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวของอ่า เป็นจำนวนว่าจำนวนอย่างไรบอกเอ้ยโอเคดูภาพก่อน แล้วก็เลือกเป็นการ์ดอะไรเงี้ยต่างๆนะครับถ้าเราโอเคทั้งหมดแล้วก็กดพิมพ์นะครับ อ่ะสมมติว่าผมกดโอเคแล้วกันเนี่ยพิมพ์ให้ดูนี่พิมพ์จาก เอส ดี card นะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ได้นั่นเองวิธีการพิมพ์ของตัวกล้องอ่าปรินเตอร์ตัว Selphy นี้นะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ Selphy มันจะปริ้นทีละสี โดยจะปริ้นจากสีเหลืองก่อนนะครับแบบนี้ เนี่ยที่คุณเห็นอยู่นะครับเป็นปรินเตอร์ตัวสีเหลืองนะครับ นี่เป็นแบบนี้มันจะออกมาเป็นแบบร่างทีละอันนะครับที่จริงอะปรินเตอร์ Selphy ผมก็มีอยู่แล้วส่วนตัวตัวหนึ่งแต่ว่าเป็นรุ่นเก่ากว่านี้ก็คือ ซี พี หนึ่งพันสามร้อย นะครับแล้วตัวนี้ก็จะมีปริ้นเป็นสี นี่เป็นสีชมพูนะครับแล้วต่อมานะครับก็จะปริ้นอีกอันนึงเป็นสีฟ้านะครับเนี่ยก็เริ่มเห็นว่าเฮ้ยภาพมันสมจริงแล้ว ยังครับยังครับมันจะมีต้องมีอีกชั้นหนึ่งเป็นเหมือนเคลือบนะครับเป็น glossy นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็เรียกได้ว่ามีความใกล้เคียงกับตัวของต้นฉบับอยู่พอสมควรเพราะว่าฉบับที่ถ่ายนั้นอ่ะค่อนข้างที่จะมีอ่าสีที่ค่อนข้างที่จะซีดไปนิดนึงนะครับโอเคก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ก็คือตัวของการปริ้นผ่าน เอส ดี นอกจากนี้นะครับมันยังสามารถที่จะปริ้นผ่านตัวของ ยู เอส บี Type C ด้านข้างตรงนี้นะครับแบบมามาให้เหมือนกันนะครับก็คือเราสามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ได้นั่นเอง แล้วหลายคนสงสัยว่าการจ่ายพลังงานเป็นอย่างไรนี่ครับอะแดปเตอร์ของมันก็คือตัวของอะแดปเตอร์มันมีหน้าตาแบบนี้ครับ เป็นอะแดปเตอร์ที่มีหน้าตาขนาดใหญ่อยู่เหมือนกันดังนั้นถ้าไม่มีอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็จะปริ้นไม่ได้นะครับ และอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าด้านหลังคอมพิวเตอร์ถ้าคุณทำกระดาษมันติดนะครับมันก็สามารถที่จะ ถอดได้นะครับตรงนี้ เนี่ยถอดเพื่อจะให้ระบบระบายอากาศทำงานได้ดีมากขึ้นหรือจะไม่ถอดก็ได้นะครับอันนี้ก็ขออนุญาตไม่ถอดดีกว่านะเพราะว่าถอดก็เป็นแค่ชิ้นนี้ครับ เท่านั้นเองมันก็แค่ไว้กันฝุ่นตรงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรเนี่ยเป็นที่อยู่ของพัดลมนะครับ เพราะว่าตัวปรินเตอร์เนี่ยมันจะไม่มีการบังตัว tray อยู่แล้วนะครับถ้าใส่ถูกต้องและถูกวิธีนะ ระบบของมันไม่ได้เป็น touch screen นะครับแล้วก็ ตัวกระดาษเนี่ยก็สามารถที่จะถอดได้ง่ายแล้วก็ ยกออกได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับโอเคเวลาที่เราจะไม่ใช้เครื่องเราก็ต้องกดปิด พอปิดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงกระดาษ tray ออก อันนี้คือเราจะเก็บเครื่องแล้ว นี่อันนี้คือหน้าตาของ tray tray นะครับ มันสามารถที่จะ อ่ายกออกแบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะเติมกระดาษได้นะครับ เป็นกระดาษเนี่ยเป็นกระดาษ photo ธรรมดาแบบนี้นั่นเอง ปิดไปปุ๊บ มันก็เรียบร้อยไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราเลิกใช้จริงแล้วก็พับเก็บแบบนี้ ตัว tray ก็จะมีความเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ตัวฝาข้างหน้าก็สามารถที่จะปิดได้ สมมุติว่าเอาเอา SD card ออกจากกล้องแล้ว เราไม่ใช้มันละ เราจะปิดมันละ ก็สามารถที่จะทำแบบนี้ ปิดฝา ปึ๊บ ถอดปลั๊ก ยกไปไหนมาไหนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะมีตัวของ อ่าแผ่นยางกันลื่น ส่วนตัวหมึกปรินเตอร์นะครับ อยู่ตรงนี้ วิธีการในการที่จะถอดเปลี่ยนนะครับ เรากดอย่างนี้ออกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ดึงตรงนี้ออกมาเช่นเดียวกันครับ พอดึงออกมาเสร็จนะครับ นี่มันก็จะมีเป็นว่าเอ้ยปริ้นเป็นสีอะไรอยู่นะครับ มันก็จะมีจำนวน limit ของมันนะครับ มันเป็นฟิล์ม แล้วก็ถ้าเราเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่กลับเข้าไป ปิดฝาให้เรียบร้อย จบก็เรียบร้อยครับสำหรับในการใช้งานแล้วก็ setup เฉยๆ ก็เรียกได้ว่าปรินเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็เหมาะกับคนที่ต้องการแบบ บันทึกความทรงจำกับเพื่อนๆนะครับ ว่าเอ้ยต้องการทำอย่างไรได้บ้างในการปริ้นของภาพออกมา โดยที่เราไม่ต้องวิ่งเข้าไปที่ร้าน ในการปริ้นภาพนะครับ แต่ว่าราคาปรินเตอร์ก็จะอยู่ประมาณหนึ่ง และทีนี้หลายคนก็สงสัยว่า เอ้า เมื่อมันเป็นยุคของสมาร์ทโฟนที่มันมีคำว่า Wi-Fi ติดเข้ามาในปรินเตอร์แบบนี้ แล้วมันสั่งงานกับมือถืออย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับในการสั่งงานมือถือนะครับ ก็ต้องใช้แอปพลิเคชันชื่อว่า Canon Selphy Photo Layout นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ดาวน์โหลดกับมือถือของผมแล้วนะครับ ก็คือมือถือเครื่องนี้ โดยดาวน์โหลดแล้วมันจะใช้ชื่อตัวนี้นะครับ ก็คือใช้ชื่อว่า Selphy พอกดเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะต้องมีการเชื่อมต่อกับตัวปรินเตอร์ก่อนนะครับ ตอนนี้คือผมเชื่อมเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้ วิธีการนะครับ สมมุติ back กลับไปก่อน มันจะมีโหมดอะไรให้เลือกนะครับ อันนี้ก็คือ Photo Layout นะครับ ก็จะมีหนึ่งนะครับ เป็นปริ้นดื้อๆเลยนะครับ อันที่สองคือเลือก Layout อันที่สามคือเป็น Bookmark Suffering นะครับ และ ไอ ดี เนี่ยสามารถที่จะปริ้นได้นะครับ แบบนี้ สมมุติว่าอ่ะผมอยากปริ้น ไอ ดี แล้วกันนะครับ เนี่ย ก็จะมีให้เลือกนะครับ แบบไหนเป็น L ขนาดเท่าไหร่อะไรเงี้ย สามารถที่จะเลือกได้นะครับ เนี่ยเลือกตามพาสปอร์ต เลือกสองนิ้ว เลือกอะไรเงี้ย สามารถที่จะเลือกได้นะครับ อ่ะสมมติว่าผมเลือกแบบนี้ปึ๊บ แล้วกดไปที่สมาร์ทโฟน มันจะมีขึ้นมาว่า เอ้ย ตัวรูปโฟลเดอร์อยู่ที่ไหนนะครับ เช่น ในกรณีนี้รูปผมเก็บไว้ใน ไลน์ นะครับ เป็นรูปนี้นะครับ พอเป็นรูปนี้เสร็จปุ๊บกดโอเคครับ มันจะขึ้นแบบนี้มา ก็บอกว่าเอ้ยจะเอาแบบไหนจะเอียงองศาไหมอะไรเงี้ย แล้วก็เนี่ยสามารถที่จะกดแบบอัตโนมัติตรงนี้ได้ แล้วก็จะฟิตไหมอะไรเงี้ยครับ แบบนี้สมมติว่าเอ้ยนี่ผมโอเคละ ผมจะแบบนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ Print Setup นะครับ เลือกแบบนี้ก็ได้ แบบเอ้ยจะโปสการ์ดโปสการ์ดหรือ L อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกำหนดว่า เอ้ย จะเอารูปประมาณไหนอะไรเงี้ย อ่ะสมมติว่าผมเอารูปประมาณพาสปอร์ตแล้วกัน นี่พาสปอร์ตก็จะได้หมดสามรูปนะครับ แบบนี้ แล้วก็จากนั้นถ้าเรา set up ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เรากดปริ้น พอกดปริ้นเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นมาที่ปรินเตอร์ มันจะส่งทุกอย่างไปที่ปรินเตอร์แบบนี้ โดยผ่านระบบ Wi-Fi Direct หลังจากนั้นตัวปรินเตอร์นะครับ ก็จะบอกว่าฉันยุ่งอยู่ฉันกำลังทำงานอยู่อย่ามายุ่งกับฉันอะไรประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีระบบของตัวภาพที่ปริ้นออกมานะครับ เนี่ย แต่ว่าพยายามอย่าให้ตัวสายไฟนั้นมายุ่งกับด้านหลังนะครับ จะดีกว่า คุณภาพของการปริ้นนะครับ นี่ให้ดูกันเลย นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่างานด่วนงานเร่งใครอยากได้ภาพแบบฉุกเฉินอะไรเงี้ย สามารถที่จะช่วยได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ครับ เนี่ยครับ ก็เรียบร้อย อันนี้ก็คือรูปที่เราเพิ่งปริ้นมาเมื่อกี้นี้เป็นรูปอ่าเกี่ยวกับเรื่องของอ่าสมมุติว่าจะไปทำพาสปอร์ตจะทำวีซ่าอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใช้รูปแบบนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่ารูปมันอาจจะเล็กก็ต้องลองพิจารณากับไซส์ของตัวแอปพลิเคชันที่ดีนะครับ เพราะแอปพลิเคชันนั้นนะสามารถที่จะกำหนดได้หลากหลายรูปแบบเช่นเดียวกัน แล้วก็สามารถที่จะแต่งภาพได้นะครับ โอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวของ Selphy แอปพลิเคชันที่สามารถ add ได้ทั้งหมดมี สาม อย่างนะครับ อันนี้คือรุ่นปัจจุบันนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นเก่านะครับ ซี พี หนึ่งพันสามร้อย ซี พี หนึ่งพันสองร้อย ซี พี เก้าร้อยสิบ ซี พี เก้าร้อย สามารถที่จะใช้แอปนี้ได้ แล้วก็ตัว Q นะครับ Q นั้นเดี๋ยวเราจะมีรีวิวในอนาคตนะครับ เป็นอ่า X อ่า คิว เอ็กซ์ สิบ นั่นเองครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกล้องตัวเล็กอัจฉริยะ นี่ นี่ก็ถือว่าเป็นความฉลาดของ Canon นะครับ ที่ได้คิดค้นนอกจากเรื่องของเทคโนโลยีการพิมพ์อะไรต่างๆ ที่สามารถจะพกพาได้สะดวกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับปรินเตอร์ตัวนี้อาจจะมีรุ่นของแบตเตอรี่ที่สามารถที่จะใส่ได้ในอนาคตได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าใครที่มองหาปรินเตอร์ที่แบบพกพาได้นะครับ ก็อย่าลืมว่าตัว Canon Selphy ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่สำหรับตัว ซี พี หนึ่งพันห้าร้อย รุ่นใหม่ล่าสุดครับสำหรับการสั่งซื้อก็สามารถที่จะกดได้ข้างข้างล่างนี้ แล้วก็พบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้น ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ แล้วก็ใน Facebook ของสำหรับ bigglive blog เช่นเคยครับ